ฉันได้ข่าวว่าบริษัทแกล้มละลายไปแล้วไม่ใช่หรอ แกไม่อายบ้างหรอ ที่นี่เขามีแต่พวกไฮโซนะ
ถึงบริษัทฉันจะล้มละลายไปแล้ว ฉันเป็นเพื่อนกับพวกแกไม่ได้เหรอ
มีเงินเขานับเป็นน้อง มีทองเขานับเป็นพี่
แต่ถ้ามีนี่เขาไม่นับเป็นเพื่อนหรอกนะ
CVM Film
ไอแกดูนี่สิกระเป๋าใหม่ฉันได้มาจากอิตาลีเลยนะ
หูยดูดีเหมาะกับแกมากเลยอะแต่แกดูนี่นะนี่เครื่องประดับร้านฉันมุกแท้ฝังด้วยเพชรน้ำดีด้วยนะ
เจิดจรัสมากแก
แล้วนี่ยิ่งถ้าเราปิดโปรเจกต์กับลูกค้ารายใหญ่ได้นะ เราได้สบายไปทั้งชาติแน่
ใช่แก ฉันว่าจะไปเที่ยวรอบโลกสักหนึ่งรอบ
เอาโยทางนี้
เฮ้ยแกจะเรียกทำไม ไม่รู้หรือไง บริษัทใหญ่นั่นน่ะล้มละลายไปแล้ว
ฮะจริงเหรอแก
ก็ใช่นะสิแกตกข่าวหรือไง
สวัสดีทุกคน เป็นไงกันบ้าง
สวัสดี
ก็สบายดีแหละ อย่างน้อยพวกฉันก็สบายกว่าแกแล้วกัน
นี่โย
อะไรเหรอไอซ์
ฉันได้ข่าวว่าบริษัทแกล้มละลายไปแล้วไม่ใช่หรอ
อืมไอ้แกก็ถามตรงไป ขอโทษแทนไอ้มันด้วยนะโยก
ไม่เป็นไรหรอก
ว่าแต่บริษัทแกล้มละลายไปแล้ว ยังมีหน้ามางานเลี้ยงรุ่นอีกเหรอ
นั่นนะสิที่นี่เขามีแต่พวกไฮโซนะ
อ้าว แล้วทำไมฉันจะมาไม่ได้ล่ะ ในเมื่อฉันก็เรียนรุ่นเดียวกับพวกแกนี่
เรียนรุ่นเดียวกันนะใช่แต่ที่นี่เขามีแต่พวกคุณหนูบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะถามจริงๆเถอะแกไม่อายบ้างหรอ
ทำไมล่ะ ถึงบริษัทฉันจะล้มละลายไปแล้ว ฉันเป็นเพื่อนกับพวกแกไม่ได้เหรอ
ก็นะแกต้องหัดแบ่งระดับซะบ้างแกระดับไหนพวกฉันระดับไหน
บางทีเพื่อนน่ะ มันก็ต้องดูด้วยว่าเหมาะสมกันไหม ทำไมก็ไม่ควรนับเป็นเพื่อนนะ
เอาหน้าเอาหน้าให้หยกมันอยู่ในงานนี้แหละมันน่าจะหิวเดี๋ยวอาหารมาเสิร์ฟแกก็กินให้เต็มที่นะแกจะได้มีโอกาสกินอาหารดีๆเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ งานเลี้ยงรุ่นของเรานานๆทีจะได้จัด ผมอยากให้ทุกคนได้สนุกกับงานนี้นะครับ
ค่ะคุณเดียว
ครับ
หลายๆ คนอาจจะหลงลืมกันไปบ้าง งั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตชีวิตกันหน่อยนะครับ
ได้สิครับคุณเดียวถ้างั้นเริ่มจากคุณเดียวก่อนเลยดีไหมครับ
ได้ครับคุณไอซ์ปัจจุบันผมก็ยังบริหารบริษัทส่งออกน้ำมันอยู่ครับ กำไรต่อปีก็ไม่มากไม่น้อยครับ
ไม่มากไม่น้อยนี่ เท่าไหร่หรอคะ
ก็เกือบเกือบพันล้านครับ
สุดยอดไปเลยค่ะคุณเดียว
ใช่ครับ เห็นไหมแก ฉันบอกแล้วที่นี่มีแต่ผู้บริหารรวยๆ บริษัทใหญ่
จริงไอ ไม่มีใครเขาล้มละลายอย่างแกหรอกโยกเธอเคยได้ยินไหม มีเงินเขานับเป็นน้อง มีทองเขานับเป็นพี่
ๆ แต่ถ้ามีนี่เขาไม่นับเป็นเพื่อนหรอกนะ
ผมว่าหยอกกันพอแค่นี้นะครับ ตาคุณไนท์ต่อเลยครับ
ครับคุณเดียว ปัจจุบันนะครับไอทำงานอยู่ที่บริษัทผลิตเครื่องประดับแบรนด์ดัง และยังจัดจำหน่ายอยู่ในห้างสรรพสินค้า ของเพื่อนผมคนนี้ด้วยครับ
ใช่ค่ะคุณเดียว
งั้นเชิญคุณเนื้อทองต่อเลยครับ
ได้ค่ะ ปัจจุบันเนื้อทองเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าชื่อดังแถมในเร็วนี้กำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่กับแบรนด์ดังระดับประเทศด้วยนะคะ
สุดยอดไปเลยเพื่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ละคนนี้เก่งมากๆเลยนะครับ ต่อไปคุณโยกเลยครับ
ได้ค่ะ คือตอนนี้หยกกำลังท
ทำบริษัทล้มละลาย เกรงว่าน่าจะไม่มีอะไรให้เล่านะครับ
ใช่ค่ะคุณเดียว ว่าแต่ใครเป็นคนส่งบัตรเชิญให้ยายนี่เหรอคะ
ก็ต้องเป็นผมนะสิครับคุณเนื้อทอง
เออคุณเดี่ยวครับ ไอว่าคุณเดี่ยวน่าจะลืมอัปเดตหน้าที่การงานของเขานะครับ
ไม่ลืมหรอกครับ ก็ตอนนี้คุณหยกเขา
ำ ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณเดียว เดี๋ยวหยกแนะนำเอง
อ๋อ ได้ครับคุณหยก เชิญเลยครับ
ใช่ค่ะ เมื่อสามปีก่อนบริษัทที่หยกทำเพิ่งล้มละลายไป จนต้องปิดตัวลง แต่หยกก็ไม่ยอมแพ้ และเมื่อปีที่แล้วหยกก็ทำงานอย่างหนัก จนปัจจุบันหยกได้เป็น ซี อี โอ แบรนด์เครื่องประดับรายใหญ่
ซี อี โอ
ใช่ค่ะ และเมื่อ สองสาม วันมานี้หยกก็เพิ่งได้เทคโอเวอร์บริษัท Lovely Jewelry มาดูแล
เฮ้ย ชื่อเหมือนบริษัทแกเลยไอ้
เออคือ
และตอนแรกหยกก็กำลังมีโปรเจกต์ใหญ่ กับห้างสรรพสินค้าชื่อดัง แต่ตอนนี้คงไม่มีโปรเจกต์นั้นแล้วค่ะ
เนื้อเนื้อทองนี่ไม่ใช่ห้างแกใช่ไหม
คงไม่ใช่หรอกมั้ง
ใช่ค่ะ ห้างของคุณนั่นแหละ
อย่าบอกนะ คุณคือลูกค้ารายใหญ่ของห้างฉัน
ตอนแรกก็ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้คงไม่ใช่แล้ว คุณเดียวคะโยกขอตัวกลับก่อนนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนเพื่อนโยก ให้อภัยพวกเราเถอะนะ พวกเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
นะนะนะหยกนะพวกเราขอโทษ พวกเราแค่ล้อเล่นกันเอง
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนเหรอ ถ้าให้ฉันมีเพื่อนแบบพวกเธอ ฉันยอมไม่มีเพื่อนดีกว่า
โย
ยอ
โยด้วยโย
ยอ
โย ไอ้เราทำยังไงกันดีอะ
โอ้ยไม่รู้เว้ยแค่นี้ฉันก็โดนไล่ออกแล้วเนี่ย
ลูกค้ารายใหญ่ด้วย
เฮ้ย
ทำตัวเองแท้ๆ
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย